สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงเช้านะคะกำลังจะพากันไปซื้อของนะคะ แต่ว่าเหมือนว่าฝนจะตกหรือว่าอาจจะเป็นหิมะนะคะ คือพยากรณ์อากาศเขาก็บอกว่าเป็นพายุ เอ้ย เป็นฝนตกค่ะ แต่ว่ามีหิมะพ่วงมาด้วยนะคะหน่อยนึง ก็เลยกำลังคิดอยู่ค่ะว่าเขาจะอันไหนมาก่อนกันนะคะ อันนี้ก็คือของเมื่อวานนะคะ ที่เหลือทิ้งไว้นะคะ อย่างที่ยังไป ไปหาเห็ดเมื่อวานนะคะ คือในป่าเนี่ยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ แต่อยู่ที่บ้านแถบๆนี้คือ ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ มีประปราย นี่ก็กำลังหล่นใส่เสื้อนะคะ นี่แหละค่ะ เขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นเกรดอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีเกรดที่แบบแตกต่างกันไปเลยนะคะ เราก็ไปกันดีกว่านะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดแล้วนะคะ อันนี้เป็นเหมือนลาซานญ่านะคะ ลาซานญ่าคือเขาทำเสร็จแล้วเลยนะคะ นี่นะคะใส่กล่องคือเราแค่เอาตัวนี้เข้าไปในเตาอบเลยนะคะ คืออย่างนี้ยังก็เพิ่งก็เห็นนะคะ นี่คือพร้อมกินจริงๆนะคะ ซื้อไปคุณก็เอาแค่เอาเข้าเตาอบเลยนะคะ Amazing มากเลยนะคะ นี่เพิ่งเห็น โอ้โห ว่านี่หนักแล้วนะคะ กิโลนึงเลยนะคะ นี่หนึ่งกิโล
Se ei ole, se ei ole kallis, että se on hyvä.
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่อันนี้นะคะ ที่เห็นตัวนี้คือยังไม่เรียบร้อยนะคะ เอาเข้าเตาอบก็พร้อมกินได้เลยนะคะ ก็พอๆกับอันนี้แหละค่ะ อันนี้ก็น่าจะแค่เอาไปผัดเลยนะคะ เพราะคือเขาทำซอสอยู่ข้างๆ แล้วก็สปาเกตตี้เขาก็ลวกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สะดวกสบายเกินนะคะ คิดว่าเพิ่งเห็นไอ้นี่นะคะที่เขาเอาอาหารอย่างนี้มาขายนะคะ ที่เจอส่วนมากจะแต่แต่อีกข้างนึงนะคะ อันนี้เขาทำอาหารมาขายเลยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะนี่ แต่อะไรไม่รู้ค่ะ ไม่แซ่บเหมือนอาหารบ้านเรานะคะ ดูแล้ว <laughs>
Kalliit.
โอ้ย มันคืออะไรคะนี่ อ๋อ ลูกชิ้นอะไร ลีฮะบุลา มูซิลา อะไรสักอย่างนึงค่ะ เดี๋ยวไปหาคำแปลให้ก่อนนะคะ ค่ะ และแล้วก็ไม่มีสปาเกตตี้นะคะ มีแต่มักกะโรนีนะคะ สปาเกตตี้ที่เป็นของห้างนี้เองก็หมดนะคะ ที่เป็นกิโลนึงหมดหมดเลยนะคะ ก็ไม่รู้ทำไมรีบหมดนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ไอ้ที่เป็นครึ่งกิโลนะคะ คือห้าร้อยกรัม เออ เป็นพวกอะไรยังไงคะนี่ก็จะเหลือแค่อันนี้แหละค่ะ ที่จะต้องได้เอาคาดว่า
On tässä paketti.
อือหือ
Pieni paketti.
ค่ะวันนี้บรรยากาศไม่ดีทั้งวันเลยนะคะ คือขมุกขมัวทั้งวันนะคะ แต่ก็เหมือนจะมีเอ่อหิมะมั้งคะ ใช่ค่ะ หิมะนิดหน่อย แต่ว่าก็ตกอยู่แล้วนะคะ เป็นหิมะตกมาเป็นเหมือนเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ยังไม่ใช่เป็นหิมะที่แบบสวยงามนะคะเอี้ยงก็กำลังจะลวกมักกะโรนีนะคะ เป็นมักกะโรนี เป็นรูปอะไรคะ นี่จะว่าเป็นเปลือกหอยหรือเปล่าคะ ก็ไม่รู้ละค่ะ ว่าเรียกว่าเป็นมักกะโรนีอะไรนะคะ จะทำไอ้ตัวนี้กินนะคะ มักกะโรนีที่เป็นอะไรนะคะลิฮาปุละสักอย่างหนึ่งนั่นแหละค่ะ ก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ เอี้ยงก็เอาข้าวโพดที่เอี้ยงซื้อมาเมื่อวานนั่นแหละค่ะ ซื้อมาจากห้างใช่ไหมคะ เขาต้มมาแล้วนะคะ อย่างดีแล้วเขาก็หั่นอย่างดีนะคะ ซื้อมาสองถุงนะคะ ก็น่าจะประมาณถุงละฝักกันละค่ะ เขาก็มาตัดให้อย่างดีนะคะ แล้วเอี้ยงก็นำมาอุ่นนะคะ เมื่อวาน เอ๊ะ อุ่น อุ่นเมื่อกี้สิคะ เมื่อวานเอี้ยงก็กินไปสักประมาณ สามถึงสี่ ท่อนนี่แหละค่ะ เอี้ยงก็เลยอุ่นไว้ก่อน หลังจากที่เอี้ยงลวกสปาเกตเอ้ยมักกะโรนีสุกแล้วนะคะ เอี้ยงก็เอามาใส่ในชามตัวนี้แหละค่ะ จะเป็นชามใหญ่กว่าทุกครั้งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือตามนะคะ เอี้ยงดูตามจำเขามาเมื่อกี้นะคะสูตรนะคะ แล้วก็จะเอาลูกชิ้นใส่ละค่ะ แล้วเอี้ยงก็ใส่ลูกชิ้นตามไปเลยนะคะ รอบหลังๆมานี่คือเอี้ยงจะลวกอ่ามักกะโรนีก่อนนะคะ สูตรดั้งเดิมเขาให้ใช้สปาเกตตี้ละค่ะ ที่แบบไม่ต้องลวกน้ำนะคะ คือให้มันสุกในหม้อเลยใช่ไหม เอ้ยในในชามใช่ไหมคะ แต่ว่าคือมันจะแข็งกว่ากันนะคะ เอี้ยงก็เลย ลองแบบต้มมักกะโรนีดูสิคะว่ามันจะโอเคไหม ตอนนี้ผลปรากฏว่า อร่อยนะคะ ก็ต้องต้มกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนี่ เครื่องปรุงเขามีแค่นี้จริงๆนะคะนี่ แล้วก็ใส่ซอส อืม ไหนละเอ่ย ใช่ค่ะ ใส่ อ๋อ ใส่พริกไทยก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าตามสูตรก็มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ครั้งแรกค่ะที่ยังทำ พอครั้งต่อมามันเส้นมันอืดยังไงล่ะคะ ก็เลยเปลี่ยนลองมาเป็นมักกะโร นีดูนะคะ จากสปาเกตตี้ดูนะคะ ยัง ใส่พริกไทยกับซอส อันนี้ก่อนนะคะ ซอสมะเขือเทศละค่ะ แต่ว่ามันเป็นสูตรของ อาหรับเขาเรียกว่าอาราเบียนนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่ซอสลงไปเลยนะคะ ซอสมะเขือเทศดีๆนี่เองแหละค่ะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำแบบสูตรอะไรนะคะ ก็ถึงได้เป็นชื่อเป็นอาราเบียน เป็นซอสนี่นะคะ แต่มองดูส่วนประกอบก็เป็นเป็นมะเขือเทศล้วนๆนี่แหละค่ะ ยังต้องเทน้ำใส่ในกล่องก่อนนะคะ นี่เอาให้หมดทุกอย่างก่อน เอาน้ำที่ เตรียมไว้ห้าเดซิลิตรนี่แหละค่ะ อยากจะบอกเหลือเกินนะคะว่าอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ <laughs> เครื่องปรุงก็มีแค่ซอสตัวนี้แล้วก็เกลือนะคะ เอี้ยงก็แค่เปิดเตาอบ แล้วก็เอาเข้าไปในเตาอบนะคะ แต่ว่าเอี้ยงยังไม่ได้วอร์มเตาเลยนะคะ ประเด็นว่า <laughs> นี่ใช่ไหมคะ น้ำแล้วก็มันก็จะเป็นซอสมะเขือเทศที่เข้มข้นนะคะ ทั้งมะเขือเทศเป็นลูกๆเอ่ย เพราะที่นี่เขาจะให้ช่วย เหมือนกับว่าเราหลอกที่เราใส่มะเขือเทศคือเหมือนเราหลอกว่าเรามี ลูกชิ้นเยอะๆมั้งคะ เอี้ยงคิดว่านะคะ ความเป็นไปได้นะคะ เอี้ยงก็เลยผ่าครึ่งมะเขือเทศค่ะ เพราะมะเขือเทศก็ใช้สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เอี้ยงก็ผ่าก็ได้เยอะเลยนะคะ ผ่าครึ่งนี้ เพราะว่าให้แบบว่าลูกชิ้นน้อยๆไงคะ ลูกชิ้นก็ถุงนึงก็ได้ไม่เยอะใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราค่ะ เอี้ยงเปิดเตาวอร์มก่อนนะคะนี่ ค่ะ ระหว่างที่เอี้ยงกำลังรอให้อาหารเรื่องสุกใช่ไหมคะ มองออกไปนอกหน้าต่างตรงที่ครัวนะคะ ก็นี่แหละค่ะ หิมะตกโปรยปลายนะคะ ดังสายฝนพรำเลยนะคะนี่ สงสัยพวกนี้ต้องได้ใส่รองเท้า รองเท้าหน้าหน้าหนาวของแท้แล้วล่ะค่ะ เสื้อก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แน่เลยนะคะนี่โอ้ย ถ้าตกทั้งคืนนะคะ อือหือ ไม่อยากจะบอกค่ะ นอนดีมากเลยแต่ อืม อันใหญ่สวยมากเลยนะคะ นี่สวยๆค่ะดูแล้ว อือดูดูค่ะ ดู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  อุ้ยสดชื่นมากเลยนะคะนี่ แล้วนี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ไอ้ที่เห็นเป็นดำๆนี่คือลูกชิ้นนะคะ อย่างที่เอี้ยงบอกค่ะ แต่มะเขือเทศก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็เอาชีสใส่ไปตอนนา สามสิบห้านาทีผ่านไปก็มาใส่ชีสแล้วก็ทิ้งไว้อีกสิบนาทีผ่านไปก็ปิดเตาค่ะ ข้างบนนี้ก็เป็น ใบกะเพราแล้วนะคะ แต่ว่าใบกะเพราที่นี่แหละค่ะ ก็ต่างจากบ้านเรานะคะ นี่แหละค่ะ เยอะขนาดนี้รับรองว่าแกได้กินสองวันแน่เลยค่ะห่อไปกินที่ทำงานแล้วค่ะ ยังกินแค่นี้นะคะ ไปค่ะมากินกันเร็ว